เดี๋ยวลองวนตรงนี้ก่อน
เรากำลังจะไปเช็คอินที่พักนะคะ
ใช่ ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่ครับเรียกโม
ตอนนี้กี่โมงละ
เที่ยง เที่ยง16
เที่ยง16เราออกจากสนามบิน Tbilisi นะ
เดินทางประมาณ26นาที
ใช่ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เรียกโบก็ง่ายๆเลยเนาะ
ง่ายเรียกโบ
กดในแอปไปที่โรงแรมได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็มี รถมาจอดรอหน้าสนามบินเลย
ใช่ ของเรา ราคาเท่าไหร่อ่ะ
จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 27.9 อ่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวคงต้องมีทิปให้เขาอะไรเพราะว่าเขาช่วยเราแบกกระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใบใหญ่
โอเคค่ะ
ๆตอนนี้เดินอยู่ตรงไหนนี้ <laughs> ไม่รู้ ใกล้ๆที่พักใน Tbilisi ครับ ซื้อการ์ด เดินทางรถไฟใต้ดินนะครับ ไปกันนี้ หนึ่งการ์ดก็ใช้สองคนเลย ปึ๊บ ทางนี้
มาลองขึ้นรถไฟครั้งแรกกันนะ
สูงกันนะเนี่ย
นึกไม่ออกเลยถ้ามันไฟดับหรือพังขึ้นมา
สูงมาก ลงมาแล้วนะ เมื่อกี้ เราสองคนนั่งรถไฟ เหมือนนั่งรถไฟเหาะอะ คือแรงที่สุดตั้งแต่ คือกระชากมากแล้วก็แรงที่สุดตั้งแต่เคยนั่งรถไฟมาเลยอะ รถไฟใต้ดินที่ Georgia Tbilisi เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อ และบันไดเลื่อนที่ยาวมากๆนะครับตรงนี้ อันนี้ภาพตอนกลางวันนะครับ มันก็จะเป็นการจัด แบบไฟอะแต่ว่าต้องรอกลางคืนมันถึงจะ เปิดอีกทีอะครับ หน้าสถานี Liberty Square แวะเข้าห้างกัน อารมณ์เหมือนเดินอยู่ในสยามอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Liberty Square นะครับใน Tbilisi นะครับ ก็จุดนี้มันเป็นจุดที่เราสามารถเดินทางเที่ยวในตัวเมืองได้หลาย ๆ ที่เลย เพราะว่าเราขึ้นรถไฟมา ก็เลี้ยวขวาออกมานะครับ จากจุดที่เราขึ้นรถไฟเนาะ นี่ข้างหลังอูตรงนี้ก็เป็นคล้าย ๆ วงเวียนใหญ่ของตัวเมืองอะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์ค
หรือว่า Freedom Square นั่นเอง
ใช่ แล้วก็บริเวณตรงย่านเนี้ยครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามองขึ้นไปข้างบนอ่ะ จะเห็น Mother of Georgia อยู่ด้านหลังเนาะเป็น background แล้วก็มีห้าง ที่เดินสามารถเดินเล่นบริเวณแถวนี้ได้เผื่อใครหิวก็แวะเข้าห้างได้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินดูจุดอื่นกันต่อครับ
ค่ะ
ตอนนี้อูกับนี้กำลังเดินไปที่ Mother of Georgia นะครับ ตรงนี้ ก็ข้ามถนนที่เป็น Liberty มานะครับ จากตรงเนี้ย เข้าซอยแล้วก็เดิน เดี๋ยวไปดูเลยครับว่า ตรงเนี้ยมันจะเดินเข้าไปมีอะไรบ้าง ก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารเนาะนี่
อ๋อมีร้านญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นก็มีราเมง น่าเดินมากๆเลยแต่ว่าทางเดินก็จะเป็น ทางเดินขึ้นเขานะครับ ชันนิดนึง อากาศดีมากวันนี้ ประมาณกี่องศานี้ตอนนี้6 องศาเหรอ อืม feeling แบบยุโรป แล้วเราก็มาเจอสวนอีกนะครับ ตรงนี้ เหมือนสวนสาธารณะให้คนแถวนี้มานั่งเล่นกันอะแล้วก็วิวข้างบนนี่นู่นเลย Mother of Georgia นะครับ วิวดีมาก เงียบสงบสุดๆเลยครับ เส้นทางที่เราต้องเดินอีกยาวไกลนะครับ
ปะ 500 เมตร
ทุกคนตอนนี้เราก็มาหยุดกันตรงที่ข้างล่างนะครับ ตรงทางขึ้นที่แบบว่าเขาต้องเดินขึ้นบันไดไปอะครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าเราต้องเดินขึ้นไปอีกเนี่ยมันอีกไกลเลยครับ แล้วก็วันนี้เราต้องทำเวลาไปที่อื่นต่อ
ใช่ค่ะเวลาเรามีน้อยมากเนาะ
ใช่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ได้เห็นMother of Georgia เต็มๆนะครับ ตอนนี้เราไป Bridge of Peace นะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อจากเมื่อกี้นี้ที่เรามาถ่ายรูป ตรง Mother of Georgia แบบจากด้านล่างนะ
เดินไปไม่ไกลเนาะประมาณ600เมตร
ประมาณ 600 เมตรจากจุดที่เราถ่ายรูปนะครับ วิธีเที่ยวเก็บครบใน 1 วัน
<chuckles> ครึ่งวันดีกว่า <chuckles>
ครึ่งวันใช่ เพราะเราไปตกเครื่อง เอ้ยไม่ใช่ตกเครื่อง เราไปพลาดไฟที่ดีเลย์ ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะนี่
น่าจะเป็นโอ Tbilisi อะค่ะ
ไม่รู้ว่าแต่เราเดินผ่านมาเพื่อจะเดินไปตรง bridge อะแต่ก็สวยดีตลาด
ตรงนี้มี museum ด้วย โอ้ยหอมจัง
หอม cinnamon มาก คนต่อคิวซื้อกาแฟร้านนี้กัน มันเป็นกาแฟนะเนี่ย อาราบิก้าเนี่ย
แต่ร้านนี้ร้านไอติม
เออ ตอนนี้เดินออกมาริมน้ำแล้วนะครับ
อีอยู่ตรงนี้
ใช่
ถึงแล้ว
นี่ เดินออกมาริมน้ำแล้ว
มาถึง Bridge of Peace กันแล้ว
สะพานแห่งสันติภาพ Bridge of Peace นะครับ
ข้างบนคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเดินข้ามสะพานนี้กัน เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งสะพานนี้มีความยาวอยู่ที่ 150 เมตร
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นจากตรงนี้นะ
ถูกออกแบบ และสร้างขึ้นที่อิตาลี นำเข้ามาโดยรถบรรทุกถึง 200 คัน นู่นตรงนู้นก็จะมีกระเช้าขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม
งั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าไปดูวิวข้างบนเนาะ
ไป หลังจากสร้างเสร็จเขาก็นำมาติดตั้งบริเวณแม่น้ำแมกวารีริเวอร์นะครับ สามารถมองเห็นได้จากหลายจุดมุมเมือง และตอนกลางคืนก็ยังมีงานแสดงไฟเป็นเวลา 90 นาที แนะนำให้มาตั้งแต่หัวค่ำนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายวิวข้างบนกันครับ
ที่ขึ้นกระเช้าเดินจาก Bridge of Peace ไปไม่ไกลนะคะดูแล้วประมาณ200เมตรเนาะ
ใช่
อืม
ก็จะเดินจากที่เราแนะนำตอนแรกอะไปเจอตรงสวนสาธารณะ ตรงนั้นน่ะจะมีที่ให้เราถ่ายรูป Mother of Georgia ได้เต็มๆ แล้วก็เราก็เดินออกมา แล้วก็มาถ่ายตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็ชิลดีนะ ได้ feel แบบที่ไม่เคยเจอ
วิวข้างหน้ามันสวยมากเลยอะคือ
วิวข้างหน้า เดี๋ยวผมแพนให้ดู ต้องมาเห็นกับตา
มันสวยกว่าในรูปอ่ะ
มันสวยมากจริง
เฮ้ยตัวเราต้องเข้า
ๆย้อนกลับไปก็ที่เราข้ามมาครับ
ต้องเข้าตรงนี้ค่ะ
อ่ะบาย นี่จุดขึ้นลิฟต์ของเราคนเพียบเลย ดูจุด ต่อคิวขึ้นกระเช้ากัน เห็นคิวเยอะๆแบบนี้แต่ต่อคิวไม่นานนะครับ โอ้โหคนในขณะที่เรารอแถวขึ้นเครื่อง ขึ้นกระเช้า
ใครมีบัตร ที่ใช้นั่งรถไฟเนาะสามารถใช้บัตรนั้นได้เลยนะคะก็คือเติมเงินเข้าไปเลย
เติมเงิน
ถ้าขึ้นกระเช้าอ่ะคนละ 2.5 เจลเอง
ใช่
ไปกลับ 5 เนอะ
ไปกลับ 5 ก็ซื้อเผื่อลงไว้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรากะจะเดินลงอีกรอบนึงอ่ะ เราก็เอาเงินตรงนี้ไปขึ้นรถไฟใต้ดินได้
ใช่ใช่
เป็นการเติมเงิน
จริงๆเราเติมเผื่อไปเลยก็ได้นะแล้วว่า เพราะว่าไอ้ตัวการ์ดอะค่ะเราสามารถไปคืนเงินได้เนาะไปทำคืนได้แต่ว่าเราต้องเก็บใบเสร็จที่เรา แลกบัตรไว้นะคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเก็บใบเสร็จอ่ะเขาจะยอมให้คืนบัตรนะเพราะฉะนั้นใบเสร็จก็ค่อนข้างสำคัญเพราะมันใบเล็กมากเลยมันเหมือนใบเสร็จในเซเว่นอ่ะ
ใช่ ไม่ไกลนะนิดเดียว
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
นิดเดียว
ใช่ใกล้ๆ
รู้สึกว่าตอนเล่นสโนว์บอร์ดไกลกว่านี้เยอะอะ
คือเป็นกระเช้าที่ถูกที่สุดที่เคยขึ้นมา
ใช่
เนอะ
ใช่ถ้าเทียบกับ กระเช้าหลายๆประเทศที่เราไปมัน
กระเช้าที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยก็แพงกว่าเยอะเลยเป็นพันอ่ะ
ใช่
อันนี้แบบไม่ถึง100นะคะ
รอบละเท่าไหร่25 บาทเฉลี่ย
ใช่ไปกลับ50 บาทเอง
ไปกลับ50 บาท
อุ้ยดูวิวสิ โอ้สวยมาก
วิวจากบนกระเช้า ที่ขึ้นกระเช้ามานี่ก็คือแบบเหมือนขึ้นมาถ่ายเอาวิวอะ <laughs> แล้วก็
แต่มันสวยจริงว่าคุ้มนะ
คุ้มมาก เช้ามาถึงแล้วนะครับ วิวพาโนรามา Tbilisi นะครับ
จุดที่เราลงกระเช้าเมื่อกี้นะคะ นี บรรยากาศดีมาก คือวันนี้เราแบบ มาเจออากาศดีๆนะ มีแดด
ใช่ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 10 องศา 10 กว่าองศา 16 อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู่น Mother of Georgia ต่อ คือมองจากข้างบนเนี้ยมันเป็นมุมมองแบบ Bird Eye View อะทำให้ได้ feeling แบบ เรามองเห็นทั้งเมืองอะครับ ก็จะ เห็นผังเมือง
ใช่
เห็นระดับของความสูง คือเมืองมันเป็นเมืองแบบแนว slope เนาะ นี่เดี๋ยว pan ให้ดู นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้อง ก็คือมันจะ slope เป็นขึ้นเขาอะครับ แล้วก็ลงมาเป็นน้ำ อย่างนี้เลย ทางที่เดินขึ้นมานะสำหรับคนที่ไม่ได้นั่งกอนโดล่าขึ้นมาครับเนี่ย ไปเดินขึ้นไป
น้องหมาเยอะจริงๆ
หมาน่ารักอะที่เนี่ย
หมามันรักคนอะ
เป็นมิตรอยู่แล้ว ร้านอาหารสตรีทฟู้ด หอมชะ
เข้าร้านไหมจ๊ะ
พอขึ้นมานี่ถ้าเดินก็คือขึ้นทางนี้
ถ้าเดิน
มีเหนื่อยกันบ้าง ถึงแล้วนะครับ นี่ สูงใหญ่มากๆ
สูงมาก
สูงมาก Mother of Georgia นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง Tbilisi นะครับ อันนี้สร้างขึ้นในปี 1958 เพื่อเฉลิมฉลองนคร Tbilisi ที่มีอายุครบ 1,500 ปีนะครับ รูปปั้นมีขนาดสูงอยู่ที่ 23 เมตรนะครับ แล้วก็จะถูกแต่งกายด้วยชุดประจำชาติของ Georgia ครับ ตกเย็นนะครับ เราพามาดูกันกับบรรยากาศฉลองปีใหม่นะครับ ในตัวเมือง Tbilisi นะ จุดที่เราเห็นก็จะเป็นถนนหลักของตัวเมืองครับ ตอนนี้เราสองคนอยู่บรรยากาศกลาง Liberty Square นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเตรียมรอเขาดาวอยู่นะครับ คึกคักมากคนแน่นมากเลยครับ ครั้งแรกเลยที่ได้มาเขาดาวต่างประเทศ ตอนนี้รู้สึกแบบ ความขึ้นมาเต็ม คนที่นี่แบบ เขาสนุกเกินเบอร์กันมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
เต็มตัวกันมากเขาจัดเต็ม
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าละ
ใช่ แป๊บเดียวเดี๋ยว ตอนนี้เรามาถ่ายบรรยากาศตรงกลาง Liberty Square ให้ดูเนาะเดี๋ยว เราจะเดินไปอีกจุดนึงครับ ไปดูตรงที่เขาเหมือนมีเวทีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่เดินเข้าไปดูกัน
เพื่อ จะเข้าดาวกัน ไปครับ ตอนนี้เราสองคนเดินมาถึงหน้าเวทีแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะเข้าดาว
คนเยอะมาก อีก1 นาที
ทีเดียว รอบข้างนี่เต็มไปด้วยเสียงพลุทุกคนจุดเล่นกันมันมากกลางถนน เอาละเริ่มนะครับ ใครอยากมาเห็นบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ที่แตกต่างจากบ้านเราอูกับนี้ก็แนะนำให้มาที่ Georgia ช่วงสิ้นปีเลยนะครับ นอกจากจะมาสัมผัสอากาศหนาวๆแล้ว ก็ยังได้มาชมแสงสีตกแต่งประดับประดาไฟของที่นี่ ผมว่ามันสวยและน่าทึ่ง น่ามาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ